ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงินประจำปีการศึกษา 2565
โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟาน ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2478 เดิมชื่อว่า โรงเรียนประชาบาลขามสแกแสง โดยใช้ศาลาวัดหนองหัวฟาน เป็นสถานที่ศึกษาเล่าเรียน จนถึงพุทธศักราช 2515 ได้ย้ายสถานที่เรียนมาอยู่สถานที่ปัจจุบัน ตั้งอยู่ที่ถนนขามสแกแสง คง หมู่ที่ 5 ตำบลหนองหัวฟาน อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่ 24 ไร่ 3 งาน 26 ตารางวา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล และเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 471 คน มีผู้อำนวยการยุพินวัชรสุโภ และรองผู้อำนวยการไกรวุฒิฟูกโคกสูง เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 34 คน
โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟาน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ภายใต้โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งดำเนินการในทุกระดับชั้น ทุกห้องเรียน มีการดำเนินการในห้องเรียนอย่างเป็นระบบตามองค์ประกอบของห้องเรียนสีขาว มีคำสั่งแต่งตั้งคณะดำเนินงาน มีการให้ความรู้แก่นักเรียนในทุกระดับชั้น เพื่อให้ดำเนินกิจกรรมในความเข้าใจที่ตรงกัน มีเอกสารในการทำกิจกรรมแต่ละห้องเรียน แบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ 1. ฝ่ายการเรียน 2. ฝ่ายการงาน 3. ฝ่ายกิจกรรม 4. ฝ่ายสารวัตร ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน มาตรฐานที่ 1 ด้านการป้องกัน เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการห้องเรียนสีขาว โรงเรียนจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อจัดทำองค์ความรู้ ทั้งนี้คำนึงถึงผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ของโครงการห้องเรียนสีขาว กลยุทธ์ห้องเรียนสีขาว โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟาน ได้กำหนดกลยุทธ์เพื่อเป็นกระบวนการในการดำเนินงานภายในห้องเรียนสีขาว มีองค์ประกอบทั้ง 4 ด้านคือ 1. จัดสภาพแวดล้อมดี มีการจัดกิจกรรมในห้องเรียน เช่น จัดบอร์ด จัดทำสื่อที่เป็นสิ่งพิมพ์ จดหมายข่าวที่ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด อบายมุข อุบัติภัย และโครงการต่างๆ 2. มีกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ช่วยให้มีความสามัคคี และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ไปมั่วสุมกับยาเสพติด เช่น การเล่นกีฬา การเล่นดนตรี ศิลปะ 3. มีการดูแลช่วยเหลือ จัดให้มีนักเรียนนักศึกษาแกนนำ และกลุ่มนักเรียนเพื่อเป็นที่ปรึกษา เพื่อให้คำปรึกษา ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 4. แบ่งปันคุณธรรมน้ำใจ มีหลักธรรมประจำห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีหลักธรรมคำสอนตามศาสนาที่ตนนับถือ มาเป็นหลักยึดปฏิบัติในห้องเรียน เช่น พรหมวิหารสี่ การจัดองค์กรภายในห้องเรียนสีขาว การขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้ง 4 ด้านของห้องเรียนสีขาว มีกลไกการขับเคลื่อน การทำงานของรูปแบบการจัดองค์กรภายในห้องเรียนสีขาว ประกอบด้วยนักเรียนแกนนำ แบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายคือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม โดยมีภาระหน้าที่ดังนี้ 1. ฝ่ายการเรียน มีภาระหน้าที่ในการช่วยเหลือในด้านวิชาการ เกี่ยวกับการเรียน การบ้าน โครงงาน หรือปัญหาการเรียน 2. ฝ่ายการงาน มีภาระหน้าที่ในการดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียนสีขาว รักษาของมีค่า และทรัพย์สมบัติของห้องเรียนสีขาว วัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด ป้องกันอุบัติเหตุภายในห้องเรียนสีขาว จัดสภาพสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนสีขาว 3. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีภาระหน้าที่ในการสอดส่องดูแลความเรียบร้อย ทั้งในห้องเรียนสีขาว และมุมอับเช่น ห้องน้ำ หรือพื้นที่บริเวณอาคาร แหล่งที่ไปมั่วสุมสูบบุหรี่ 4. ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่ในการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ทั้งในห้องเรียนสีขาว และกิจกรรมในทุกระดับชั้น เช่น การเล่นดนตรี กีฬา ศิลปะ วัฒนธรรม กระบวนการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว สถานศึกษามีการจัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมอบรางวัลเกียรติบัตร สถานศึกษามีการดำเนินโครงการ โรงเรียนปลอดบุหรี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด สถานศึกษาจัดทำแผนงานปฏิบัติการตลอดปีการศึกษาดังนี้ 1. สถานศึกษาดำเนินโครงการห้องเรียนสีขาว 2. สถานศึกษามีกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารีต้านยาเสพติด มีการให้ความรู้เรื่องยาเสพติด โดยใช้กระบวนการลูกเสือ 3. สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อการป้องกันยาเสพติด โดยได้จัดทำโครงการและมีการบูรณาการการเรียนการสอนเรื่องยาเสพติดทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมการรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมด้านศิลปะดนตรี กิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสาผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีต้านยาเสพติด กิจกรรมครูตำรวจ มาตรฐานที่ 2 ด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นการดำเนินการในการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียน มีทักษะในการดำรงชีวิต ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขดังนี้ 1. แต่งตั้งครูประจำชั้น เป็นกรรมการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล 2. แต่งตั้งครูประจำชั้น ครูประจำวิชา ครูเวรประจำวัน ประจำจุดต่างๆของโรงเรียน 3. แต่งตั้งให้ครูประจำชั้น ครูประจำวิชา เป็นกรรมการในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล สถานศึกษา มีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด โรงเรียนดำเนินการสุ่มตรวจสารเสพติดนักเรียน ปีการศึกษาละ1ครั้ง และรายงานผลไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โรงเรียนมีกระบวนการดำเนินตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยครูประจำชั้นเป็นบุคลากรหลักในการปฏิบัติงาน มีองค์ประกอบสำคัญ 5 ประการ คือ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียน 3. การส่งเสริมนักเรียน 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหา 5. การส่งต่อ สถานศึกษา มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟาน มีการดำเนินการสำรวจตรวจค้น เพื่อหาสิ่งเสพติด และคัดกรองนักเรียน เพื่อป้องกันกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด เป็นการป้องกันและปราบปราม ให้สถานศึกษาปลอดยาเสพติด และรายงานผลการดำเนินการดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการสอดส่องดูแลแก้ไข และป้องกันสารเสพติดในโรงเรียน ให้มีการสำรวจสุ่มตรวจ คัดกรองสภาพการใช้ยาเสพติด 2. แต่งตั้งคณะกรรมการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อคัดกรอง รีเอ็กซเรย์ นักเรียนในด้านต่างๆ 3. ครูประจำชั้น บูรณาการสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ในแผนการจัดการเรียนรู้ 4. ให้ความรู้แก่นักเรียนเกี่ยวกับสิ่งเสพติด ในกิจกรรมหน้าเสาธง 5. จัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด 6. จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อให้ได้รู้ ได้ดู ได้เห็นสภาพจริงที่บ้านของนักเรียน 7. ให้ความรู้แก่ผู้ปกครองนักเรียน ในวันประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนละ1ครั้ง 8. ประสานกับหน่วยงานอื่น เช่น สถานีตำรวจภูธรขามสแกแสง โรงพยาบาลขามสแกแสง เพื่อมาให้ความรู้ ข้อแนะนำ การป้องกันการนำสารเสพติดเข้ามาในโรงเรียน 9. เชิญผู้ปกครองนักเรียน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาปรึกษาหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน มาตรฐานที่ 3 ด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงาน สังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟาน ได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียน พบว่าไม่มีการรายงานข้อมูลนักเรียนที่มีความเสี่ยง และเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่อย่างใด แต่ได้เตรียมการรองรับเพื่อให้เกิดความพร้อมในการให้คำแนะนำและการช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างทันท่วงที สถานศึกษามี คลินิกเสมารักษ์ โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟาน จัดตั้ง คลินิกเสมารักษ์ และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยได้แก่ จัดกิจกรรมเต้นแอโรบิก จัดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียน ตรวจสุขภาพนักเรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับนักเรียน ได้แก่ นำนักเรียนเข้าวัดเพื่อบูรณาการจัดการเรียนการสอนคุณธรรมทุกครั้งของวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมอบรมค่ายคุณธรรม การสวดมนต์ทุกวันศุกร์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการอยู่ร่วมในสังคม ได้แก่ กิจกรรมสภานักเรียน เพื่อให้เห็นความสำคัญของวิถีประชาธิปไตย โรงเรียนได้จัดกิจกรรมบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีอาชีพติดตัวหาเลี้ยงตัวได้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนทุกคนได้มีที่ปรึกษาผ่านโครงการกิจกรรมสภานักเรียนเป็นลักษณะเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง มาตรฐานที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์สำหรับรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟาน มีตู้แดงเสมารักษ์สำหรับรับเรื่องเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุขภายในโรงเรียน เพื่อเป็นข้อมูลตามมาตรการเฝ้าระวัง นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมตำรวจประสานโรงเรียน ครู DARE กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด และสารวัตรนักเรียนห้องเรียนสีขาว สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟาน แต่งตั้งเครือข่ายด้านการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุข ด้านการเฝ้าระวังได้แก่ ครูประจำชั้น ผู้ปกครอง นักเรียน กรรมการสถานศึกษา สาธารณสุข ตำรวจ เพื่อช่วยสอดส่องดูแลนักเรียน มาตรฐานที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบายและยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟาน ได้กำหนดแนวนโยบายดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการสถานศึกษาสีขาวดังนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนที่มีปัญหาต้องการความช่วยเหลือ ได้รับคำปรึกษาคำแนะนำที่ถูกต้อง เหมาะสมจากผู้ที่เป็นแกนนำและครูประจำชั้น 2. เพื่อให้นักเรียนแกนนำในห้องเรียน องค์กรห้องเรียนสีขาว ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตักเตือนกัน แนะนำเพื่อนช่วยเพื่อน 3. เพื่อให้ผู้บริหารโรงเรียน และบุคลากรที่เกี่ยวข้องมีความรู้ ความเข้าใจ ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด 4. ส่งเสริมและสนับสนุน ให้มีนักเรียนแกนนำประจำห้อง และครูประจำชั้น ครูประจำวิชา บริหารจัดการอบรม การสนับสนุนกิจกรรม และติดตามประเมินผล 5. โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟาน มีการดำเนินการโครงการห้องเรียนสีขาว ตลอดจนเป็นฐานพัฒนาความรู้และค่านิยมที่ถูกต้อง ให้ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานอื่น ๆ 6. เพื่อลดปัญหาการระบาดของยาเสพติด โรคเอดส์ การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร อบายมุขที่เป็นสิ่งมัวเมาทั้งหลาย 7. ครูประจำชั้น และครูประจำวิชา และบุคลากรทุกฝ่าย ให้ความสำคัญกับโครงการห้องเรียนสีขาว มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน ในการเสริมสร้างคุณธรรมนำความรู้ และทำความดีโดยมีความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง การดำเนินงานกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟานดำเนินการ 4 ต้องคือ 1. สถานศึกษาต้องมียุทธศาสตร์การป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดที่สอดคล้องกับสภาพของปัญหา และสถานการณ์ในพื้นที่ที่มีความรุนแรงต่างกัน 2. สถานศึกษามีแผนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาตลอดปีการศึกษา สถานศึกษาต้องมีระบบข้อมูลดำเนินงาน 4 ด้านได้แก่ ระบบด้านการป้องกัน ระบบด้านการเฝ้าระวัง ระบบด้านการดูแลช่วยเหลือ และระบบด้านการบริหารจัดการ 4. สถานศึกษาต้องมีเครือข่ายการประสานงานทำงานระหว่างนักเรียน ครู อาจารย์ผู้ปกครอง ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และผู้นำศาสนา สถานศึกษาดำเนินการ2ไม่คือ 1. สถานศึกษาไม่ปกปิดข้อมูล กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้ายาเสพติด 2. สถานศึกษาไม่ผลักปัญหา ไม่ไล่นักเรียน ออกจากสถานศึกษา เพื่อนำไปบำบัดรักษา เมื่อหายแล้วให้กลับมาเรียนได้ตามปกติ
ผลงานโรงเรียนปีการศึกษา
2565 โรงเรียนคุณภาพของชุมชนระดับประถมศึกษา รางวัลชนะเลิศการประเมินโครงการพัฒนานวัตกรรมโรงเรียนต้นแบบนักเรียนสุขภาพดี ได้รับเลือกเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 3 ดาว